รถเมล์เซอร์ไพรส์สามีอุ้มลูกชายเซอร์ไพรส์ครบรอบแต่งงาน พร้อมมอบช่อดอกไม้แฝงความหมายลึกซึ้งแม่งไปเลย รถเมล์ คะนึงนิจ ลืมสนิทวันครบรอบแต่งงาน ด้านบอลสุเมธสามีโผล่อุ้มลูกชายไปเซอร์ไพรส์พร้อมมอบช่อดอกไม้แฝงความหมายลึกซึ้ง เรียกได้ว่าทำงานจนลืมวันสำคัญอย่างวันครบรอบแต่งงานไปเสียสนิทเลยทีเดียวสำหรับคุณแม่คนสวยอย่างรถเมล์ คะนึงนิจ ที่ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถูกบอลสุเมธอุ้มน้องคิด ลูกชายสุดที่รัก พร้อมกับถือช่อดอกไม้ไปเซอร์ไพรส์ถึงกลางรายการข่าวใส่ไข่ ที่เจ้าตัวกำลังทำหน้าที่พิธีกรอยู่เลยทีเดียว แถมงานนี้รถเมย์ก็ยังได้เผยคลิปนาทีที่สามีและลูกชายโผล่มาเซอร์ไพรส์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นเผยความในใจเอาไว้ว่า วันนี้วันอะไร เราก็ตอบไปเลยวันอังคาร ปาด วันครบรอบแต่งงานจ้า ลืมไปแบบสนิท งงแบบงงไปเลย ขอบคุณคุณสามีผู้น่ารักที่ไม่เคยลืมวันครบรอบแต่งงานของเราเลย แถมดอกไม้ก็เป็นร้านเดิมที่ใช้วันแต่งงาน เก็บรายละเอียดแบบสุดๆ ครบรอบกี่ปี ไอเราก็ตอบไปได้หนึ่งปี คือครบรอบสามปีแล้วจ้า Hashtag Happy Anniversary Hashtag สุเมธ and the Bus Hashtag สุเมธ and the Bus with all kids และต่อมาสาวเจ้าก็ได้เผยภาพช็อตน่ารักที่สามีพาลูกมากลางรายการ และภาพคู่หวานๆ พร้อมกับเขียนแคปชั่นบรรยายเอาไว้ว่า เซอร์ไพรส์แบบสุดๆ มาหาที่รายการ ครบรอบแต่งงานที่ต้องจดจำจริงๆ คุณสามีอธิบายเรื่องดอกกุหลาบสามดอก บอกปีที่เราแต่งงาน รายละเอียดเก็บหมด กุหลาบสีแดงหมายถึงพี่ สีขาวหมายถึงรถเมล์และสีชมพู ส่วนผสมของสีขาวกับสีแดง หมายถึงน้องคิด รักรักเดินไปด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ Happy Three Year Anniversary Love you Hashtag สุเมธ and the Bus ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันครบรอบแต่งงาน และชื่นชมความน่ารักของคุณสามี และครอบครัวของรถเมล์กันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว ขอบคุณ อินสตาแกรม รถเมล์อโลฮา